คนที่ทำให้เราเสียใจมากที่สุดก็คือคนที่เรารักมากที่สุดนั่นเอง ทำไมคะเราถึงทุกข์ใจแล้วก็เสียใจกับเขามาก เพราะว่าความรักนี่แหละค่ะมันทำให้เรากังวลแล้วก็กลัวทุกอย่าง เราเอาเขามาอยู่ในหัวใจของเรา แล้วเราก็กังวลว่าวันหนึ่งมันจะเปลี่ยนแปลง กลัวว่าวันหนึ่งเขาจะไม่รักเรา กลัวว่าวันหนึ่งเขาจะจากเราไป กลัวว่าวันหนึ่งเขาจะทิ้งเราไป กลัวว่าวันหนึ่งมันจะไม่เหมือนเดิม กลัวว่าวันนี้เขารักเรา แต่วันหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้รักเราเหมือนวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปเรากลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะ มันทำให้เราคิดกังวล แล้วก็ทำให้เราเป็นทุกข์มากๆ หากว่ามีอะไรเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะ เขาเคยดีกับเรา เขาเคยพูดคุยกับเรา เขาเคยยิ้มให้เรา หรือว่าเขาเคย take care เราอย่างดี วันหนึ่งมันเปลี่ยนไปอ่ะ เขาไม่ได้พูดดีกับเราเหมือนเดิม เขามีการเปลี่ยนแปลงไปที่ไม่ได้ดีเหมือนเดิม ไม่ take care เราเหมือนเดิมทุกอย่างเนี่ย เราเอามาเครียดกังวลไปหมด สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เราก็เอามากังวลคิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต หรือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เราก็เอามาคิดอีกว่าวันนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ทำไมเขาไม่เหมือนเดิม เห็นไหมคะว่าความคิดต่างๆอ่ะมันเกิดขึ้นเพราะอะไรคะ เพราะเรากลัวการเปลี่ยนแปลง เรารักเขามากไงคะ เราก็เลยไม่อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่สวยงามเนี่ยมันเปลี่ยนไป เราทุกข์เพราะว่าเราลืมคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาค่ะ หากว่าเราพิจารณาแบบนี้อยู่เสมอเสมอเสมอนะคะ พิจารณาจนเกิดปัญญา มันจะทำให้เราเห็นสัจธรรมความเป็นจริง ว่าไม่มีใครหรอกที่จะอยู่กับเราทั้งชีวิตตลอดชีวิต แม้แต่ตัวเราเองอ่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะอยู่บนโลกใบนี้ตลอดไปตามความต้องการของตัวเอง คิดซะว่าใครสักคนหนึ่งที่เดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าเขาจะทำให้คุณรักเขามากแค่ไหน ให้คุณคิดซะว่าเขาเป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งที่จรเข้ามาในชีวิตของคุณบนโลกใบนี้ เดินคู่กับคุณในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น วันหนึ่งเมื่อหมดเวลาไปเขาก็จะจากเราไปค่ะ หากว่าคุณคิดว่าเขาจะต้องเดินทางกับคุณทั้งชีวิต โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันจะทำให้คุณทุกข์มากๆ เมื่อวันหนึ่งต้องเปลี่ยนแปลงไป หรือวันหนึ่งเขาต้องจากคุณไป เพราะฉะนั้นหากคุณเตรียมใจหรือคุณคิดเสมอพิจารณาธรรมะเสมอว่าวันหนึ่งเขาก็ต้องจากคุณไปค่ะ วันหนึ่งก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งเหล่านั้นเป็นธรรมชาติ อย่าไปทุกข์เลยค่ะ เรากำลังทุกข์เพราะว่าเราไม่อยากให้สิ่งที่เป็นธรรมชาตินั้นเกิดขึ้นค่ะ เราห้ามฝนไม่ตกไม่ได้นะคะ เราห้ามไม่ให้พระอาทิตย์ไม่ขึ้นยามเช้าไม่ได้ เราห้ามไม่ให้ตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีดวงจันทร์ไม่ได้ คุณเห็นไหมคะว่ามันคือธรรมชาติเหมือนกัน การจากไป การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเป็นธรรมชาติ หากว่าคุณนะคะพิจารณาอยู่เสมอ สิ่งเหล่านั้นนะคะ มันจะไม่ทำให้คุณทุกข์เลย อะไรก็ตามที่ทำให้ใจของคุณเป็นสุขเบาเย็นสบาย นำเข้ามาสู่จิตสู่ใจของตนเองค่ะ แต่อะไรก็ตามที่มันทำให้คุณทุกข์เหลือเกินอ่ะ กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับกังวลไปหมด มันเหมือนคิดถึงเรื่องเขาอยู่ตลอดเวลาค่ะ หากว่าคุณค่อยๆวางคนที่คุณรักลงได้ สิ่งที่มันหนักอะค่ะ ค่อยๆวางลง เพราะว่าถือเอาไว้มันก็หนักใช่ไหมคะ และค่อยๆนำเขาออกจากใจอะค่ะ เพราะว่าอะไรคะ ถ้ามันมีเขาเป็นสุขอยู่ในใจอะก็มีไว้เหอะไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าคนนี้เรารักมากแล้วเราเอาเก็บไว้ในใจอะแล้วมันทุกข์อะค่ะ ต้องเอาออก เพราะอะไรคะ ถ้าเขาอยู่ในใจมันเป็นทุกข์แล้วชีวิตเราจะใช้ชีวิตยังไงอะอยู่อย่างยากลำบาก ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันอย่างความทุกข์ ถ้าเราค่อยๆวางเขาลง จะวางลงได้เมื่อคุณมีปัญญาคิดพิจารณาธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ ปัญญานั้นจะทำให้คุณเห็นสัจธรรมความเป็นจริงค่ะ ธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากชีวิตของมนุษย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดา คุณค่อยๆวางเขาลง และนำเขาออกจากใจ ชีวิตของคุณจะมีความสุขมาก และชีวิตของคุณไม่ว่าจะเดินทางยาวนานมากแค่ไหนในโลกมนุษย์ใบนี้ ทุกคนที่เดินเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะเลือกเฉพาะคนที่ทำให้คุณมีความสุขเอาไว้ในใจเท่านั้น ใครที่ทำให้คุณหนักอกหนักใจหรือเป็นทุกข์ คุณจะค่อยๆวางเขาลง และนำเขาออกจากใจอย่างง่ายๆ เมื่อคุณฝึกพิจารณาธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ ชีวิตคุณก็จะมีความสุขอยู่บนโลกใบนี้ค่ะ หากใครชื่นชอบรายการธรรมะดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ธรรมะนี้ให้กับบุคคลที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเอาไว้นะคะ ฟ้ามีธรรมะดีๆ หรือว่าสิ่งดีๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆอยู่เสมอ และวันนี้คุณเคยมีความทุกข์กับคนที่คุณรักหรือไม่ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังนะคะ และหากว่าชื่นชอบเรื่องนี้มากๆ กดบันทึกวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ พบเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ